ไอ้อ๋อนะ ไอ้อ๋ออะไรเขาคอ อะไรนะภูหินร่องกล้าอะไรนั่นน่ะ
เอาขึ้นภูหอ
เนี่ยถ้าลุงเถิงอยู่แล้วพ่อเป็นนี้เขาทำไงแล้วเนี่ยเถิงไม่ให้ไปไหนน่ะ ใช่ไหมไปหิ้วกันไปหิ้วกันมาเนี่ยโดนจะเถิงด่า
ใครจะเห็นยอดภูหอภูหอครับเห็นยอดแล้ว
แล้ว แล้วเถิงอ่ะเขาเหมือนกับพี่เขยน้องอ่ะ
โอ้สวย
ไปดูแล ไปดูแลแม่ยายแล้วพี่เขยที่ตายไปพี่เขยใหญ่ที่อยู่ลาดพร้าวที่คุณมาผัวเขาเนี่ยเขาก็อุปถัมภ์คนลูกก็เหมือนลูกเขาอ่ะโก้อ่ะ
โอ้สวยมากครับ ภูหอจังหวัดเลยสวย
เขาก่อนจะตายเขาก็ ซื้อซื้อรถให้เขามาน้องมาเงินเก็บเขามีแล้วตอนบวชเขาก็มีเงินทำขวัญนาคอะไรเขาได้เยอะไง
เทือกเขา
แกก็ทำตามคำพูดของแกนะ แกก็ก่อนตายวันเกิดพอดีวันเกิดลูกชายไงก็ให้หลานไปซื้อรถปิกอัพมาให้ ซื้อไม่ได้ซื้อป้ายแดงเราซื้อเงินสดเงินที่เขามีอยู่ซื้อเงินสดเลยเดี๋ยวนี้ป้ายไม่ใช่ป้ายแดงก็เป็นเงินเงี้ยมันออกไปไม่เท่าไหร่ขับไม่เท่าไหร่เลยเพราะว่าไม่มีเงินส่งไง อ่ะมันออกไปก็ยึดมาแล้วอย่างเงี้ย รถยังดีรถดีก็เหมือนป้ายแดงแต่ว่ารถมันซื้อมาแล้วใช่ไหมล่ะนั่นแหละเดี๋ยวนี้ต่างเงินออกเขาก็ซื้อให้ แล้วพอเขาจบออกมาเขาทำงาน เขาก็ซื้อรถอีกคันหนึ่งหกหมื่นไอ้รถที่ปิกอัพเขาใช้นำมาทำงานเอสนี่ไงเขาเป็นเหมาเองเขาไม่ขึ้นเขาก็ให้เปอร์เซ็นต์ให้บริษัทไง
ถึงแล้ว ถึงแล้วมาหาพี่สาว
เอเอสของสิงคโปร์นะ เขาก็ต่อเน็ตบ้านนะตอนนี้ใครๆก็ต้องใช้เน็ตเรียนออนไลน์ทำอะไรทำอะไรไงตอนนี้งานยุ่ง แล้วเนี่ยมันซอย ที่เรามาลง